สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆหวยนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปทุกๆท่านกันเลยนะครับก็มาพบกันนะครับสำหรับในที่ในคลิปนี้ก็จะเป็นในสูตรในหลักร้อยนะครับก็มีสมาชิกถามกันเข้ามานะครับสูตรหลักร้อยนะครับเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวสถิตินะครับก็มาแปด เก้างวดนะครับเนาะอ่านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดงวดนะครับแปดงวดนะครับเนาะหลุดเพียงงวดเดียวนะครับงวดเดียวที่หลุดไปก็คือหลุดไปในที่ในหลักสิบนะครับเรามาดูกันก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับมาดูตั้งแต่ในที่ในเริ่มแรกเลยนะครับเนาะวันที่สิบหก นะครับเนาะสิบหกพฤษภานะครับสูตรคำนวณได้เก้ากับห้านะครับสำหรับผลที่ออกเลยเนาะก็จะเป็นในที่ในเก้า ศูนย์ สามนะครับอ่ะก็มาในที่ในหลักร้อยนะครับเนาะ มาที่ในเก้านะครับต่อไปนะครับในงวดวันที่หนึ่งมิถุนาสูตรคำนวณได้เก้าและก็เจ็ดนะครับผลที่ออกเลยก็จะเป็นในที่ในสอง เจ็ด สองนะครับนั่นแหละนะครับเนาะงวดนี้นะครับไม่มาในที่ในหลักร้อยนะครับแต่ก็ยังมานะครับในที่ในหลักสิบนะครับเนาะ ต่อมานะครับในงวดของวันที่สิบหกนะครับสูตรคำนวณได้แปดแล้วก็หกนะครับผลที่ออกเลยก็จะเป็นในที่ในแปด เจ็ด สองนะครับ นั่นแหละนะครับแล้วก็มาในที่ในหลักร้อยนะครับมาในที่ในแปด นะครับต่อมาเลยวันที่หนึ่งนะครับกรกฎาคมนะครับสูตรคำนวณได้สองแล้วก็หกนะครับเนาะส่วนผลที่ออกเลยนะฮะก็จะเป็นในที่ในหก ศูนย์ ห้านะครับก็มาในที่ในนะครับหก อ่ายังเข้าต่อเนื่องนะครับต่อมานะครับนอกในงวดของวันที่สิบหกกรกฎาคมสูตรคำนวณได้เจ็ดแล้วก็ห้านะครับสำหรับผลที่ออกเลยก็จะเป็นในที่ในห้า สาม ศูนย์นะครับก็มานะครับในที่ในหลักร้อยห้าก็ขอให้สูตรเนี้ยนะครับเดินดีเข้าต่อเนื่องแล้วกันนะครับวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสูตรคำนวณได้สี่แล้วก็สองนะครับสำหรับผลที่ออกเลยก็จะเป็นในที่ในสี่ ห้า สาม นะครับก็มาในที่ในหลักร้อยสี่นะครับเนาะเข้าต่อเนื่องขอให้เข้ายาวๆแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้วันที่สิบหกนะครับเนาะสิบหกสิงหานะครับได้เจ็ดตัวเดียวเลยนะครับทั้งสองสูตรได้เจ็ดนะครับสำหรับผลที่ออกเลยก็จะเป็นในที่ในเจ็ด แปด สองนะครับมาในที่ในเจ็ดนะครับเนาะ สองสูตรให้มาเหมือนกันเลยนะครับ นี่ต่อมานะครับวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งกันยานะครับเนาะสูตรคำนวณได้สี่แล้วก็ศูนย์นะครับส่วนผลที่ออกเลยนะครับก็จะเป็นในที่สี่ เจ็ด แปดนะครับก็มานะครับมาในที่ในหลักร้อยสี่ ขอให้เดินดีนะครับวันที่สิบหกนี้ขอให้มาแล้วกันนะครับเรามาดูวิธีการนะครับคำนวณของในสูตรนี้กันเลยนะครับว่าจะคำนวณยังไงนะครับก็ มาตั้งแต่วันที่สิบหกเนาะอ่านี่เลยนะครับ นี่นะครับเราก็จะใช้นะครับสูตรนี้สูตรนี้ก็คือเราจะนำนะครับก็คือนำในที่ ในหลักร้อยนะครับแล้วก็ อ่าที่เราจะใช้นะครับก็คือจะเป็นในหลัก พัน หลักพัน หลักพันคูณด้วยเลขคงที่หก นะครับแล้วก็หลักสิบบนคูณด้วยเลขคงที่สี่ หน่วยบนจะคูณด้วยเลขคงที่เก้าอ่าก็คือจะใช้เอาแค่รางวัลที่หนึ่งเท่านั้นนะครับเนาะอ่ะ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือเก้านะครับเก้าคูณเก้าเนาะอ่ะคูณกันไปหมดก่อนนะครับเนาะหกนะครับ หก สามนะครับหก สามเป็นสิบแปดมีสองหลักเอาแค่หลักหน่วยนะครับหนึ่งคูณสี่ก็จะได้สี่นะครับเนาะ แล้วก็จะเป็นในเก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ดอ่าเราก็จะนำในที่ในหลักหน่วยตัวนี้นะครับที่คูณได้หนึ่งจับมาตั้งรอเลยนะครับแล้วก็มารอบวกนะครับในที่ในตรงนี้อ่าก็คือแปด แล้วก็หลักสิบก็คือสี่ หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า หนึ่งบวกสี่นะครับได้ห้านะครับนี่แหละก็จะได้แล้วนะครับในที่ในหลักร้อยนะครับสองตัวเลยนะครับห้า เก้า เก้า ห้านะครับนี่ ต่อมานะครับในงวดถัดมาเหมือนกันเลยทำเหมือนเดิมนะครับหลักพันคูณด้วยเลขคงที่หกนะครับหลักสิบคูณด้วยเลขคงที่สี่ หน่วยคูณด้วยเก้านะครับ สอง หกเป็นสิบสอง ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ สาม เก้านะครับเป็นยี่สิบเจ็ดนะเราก็จะนำในหลักหน่วยนี่แหละนะครับเจ็ด นำไปบวกนะครับ ในหลักพันได้สองแล้วก็ศูนย์ นี่เลยครับเจ็ดบวกสองได้เก้า เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดก็จะได้เก้าแล้วก็เจ็ดนะครับเนาะในงวดถัดมา อ่ะนั่นแหละนะครับแล้วก็ นี่เก้ากับเจ็ด มาที่หลักสิบ ต่อมาเลยนะครับในงวดถัดมาหกเหมือนเดิมนะครับหก แล้วก็สี่แล้วก็เก้านะครับหก ห้าเป็นสามสิบ เจ็ด สี่นะครับเป็นยี่สิบแปด สอง เก้าเป็นสิบแปด อ่านะครับก็จะได้แปดนำแปดตัวนี้ บวกนะครับศูนย์แล้วก็แปด แปดบวกศูนย์นะครับได้แปด แปดบวกแปดได้สิบหกก็จะได้แปดนะครับแล้วก็หก นี่นะครับ ก็มาแปดนะครับต่อมางวดถัดมานะครับก็จะเป็นในที่ในหกเหมือนเดิมเลยนะครับ สี่แล้วก็เก้า สี่ หกนะครับสี่คูณหกเป็นยี่สิบสี่ เจ็ด สี่นะครับเป็นยี่สิบแปด แล้วก็สอง เก้านะครับสอง เก้าเป็นสิบแปด ก็จะนำในหลักหน่วยนะครับก็คือแปดอ่าเหมือนในงวดที่แล้วเลยนะครับมาบวกกับสี่แล้วก็แปด แปดบวกกับสี่นะครับได้สิบสอง แปดบวกแปดได้สิบหกก็จะได้สองนะครับแล้วก็หกในงวดถัดมานี่สอง หกก็มาหกนะครับ ต่อมานะครับวันที่ สิบหกนะครับนะเหมือนเดิมเลยหลักพันคูณด้วยเลขคงที่หก นะครับ แล้วก็คูณสี่คูณเก้าในหลักหน่วย สอง หกนะครับเป็นสิบสอง ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับห้า เก้าเป็นสี่สิบห้า ก็จะได้ห้านำห้าตัวนี้ มาบวก บวกตัวไหนบวกสองนะครับแล้วก็ศูนย์ ห้าบวกกับสองนะครับเป็นเจ็ด ห้าบวกกับศูนย์ได้ห้า ก็จะได้นะครับในที่ห้าแล้วก็เจ็ดนะครับ นี่ ก็มาในที่ในห้านะครับ ต่อมานะครับ หกนะครับสี่ในหลักสิบแล้วก็หน่วยก็จะเป็นเก้านะครับ เก้า หก เก้าคูณหกเป็นห้าสิบสี่ สาม สี่เป็นสิบสองนะครับศูนย์คูณเก้าได้ศูนย์ ตัวนี้ก็จะนำศูนย์ แล้วก็มาบวกสี่แล้วก็สองนะครับ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ ศูนย์บวกสองได้สอง ก็จะได้นะครับในที่ในสี่แล้วก็สองนะครับ มาในหลักร้อยสี่ต่อมานะครับ หาในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับเราก็จะนำในหลักพันคูณด้วยเลขคงที่หก หลักสิบคูณด้วยสี่นะครับแล้วก็หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่เก้า ศูนย์ หกได้ศูนย์ ห้า สี่ ยี่สิบนะครับ สาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ดก็จะนำเจ็ดตัวนี้ บวกกันนะครับกับศูนย์ตัวนี้แล้วก็ศูนย์ก็เลยได้ หลักร้อยเป็นเจ็ดตัวเดียว นะครับ นี่ก็ได้เจ็ด เจ็ด ต่อมานะครับในงวดนี้อ่าหาใน งวดถัดมานะครับ งวดที่ออกสี่ เจ็ด แปดนะครับก็หลักพันเป็นหก หลักสิบเป็นสี่หลักหน่วย คูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับ หก หนึ่งได้หก แปดคูณสี่นะครับแปด สี่เป็นสามสิบสอง สอง เก้าเป็นสิบแปดเราก็จะนำนะครับแปด บวกนะครับบวกหกแล้วก็บวกสอง แปดบวกหกเป็นสิบสี่ แปดบวกกับสองเป็นสิบ นะครับก็จะได้สี่แล้วก็ศูนย์นะครับผลออกสี่ เจ็ด แปดนะครับแล้วงวดล่าสุดนะครับที่จะถึงนี้วันที่สิบหกนะครับงวดที่แล้วนำผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่ในเก้า หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด แปดนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับในที่ในหลักพันก็จะคูณด้วยเลขคงที่หก หลักสิบคูณด้วยเลขคงที่สี่หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่เก้า หก ห้าเป็นสามสิบ เจ็ดคูณสี่เป็นยี่สิบแปด แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสองนะครับเราก็จะนำสองตัวนี้ มาบวกนะครับศูนย์แล้วก็แปด ก็จะได้สองบวกกับศูนย์ได้สอง สองบวกกับแปดได้สิบหลักร้อยนะครับในงวดของวันที่สิบหกสูตรนี้คำนวณได้สองนะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในศูนย์นะครับสองกับศูนย์นะครับ อ่ะใครชอบเลขไหนก็นำไปจับกันได้นำไปพิจารณากันได้นะครับถ้ามาเทียบชนกับในอีกสูตรที่ผมลงให้ไปก่อนหน้านี้นะครับสูตรนี้ นี่นะครับ แสดงว่าในงวดนี้นะครับชนกันในที่ในสองแล้วก็ศูนย์นะครับ หลักร้อยนะครับสองกับศูนย์ ศูนย์กับสองใครชอบเลขไหนก็นำไปจับนะครับนำไปพิจารณากันได้นะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมด้วยเป็นเพียงสถิติเท่านั้นนะครับเนาะอ่ะนี่แหละเทียบชนกันให้ดูแล้วนะครับขอให้มากันอีกแล้วกันนะครับเนาะสูตรนี้ก็เข้ามานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกงวดติดนะครับเนาะอ่านะครับแปดงวดเนาะแปดงวดหลุดงวดหนึ่งแต่ก็ยังเข้าไปในที่ในบนนะครับส่วนในสูตรนี้ก็จะเป็นในที่ในหกงวดติดนะครับเนาะหกงวดติดติดเลยนะครับที่มาเป็นเด่นสามตัวและก็เด่นสองตัวนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะใครอยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ในหลักร้อยทั้งสองสูตรนะครับหลักร้อยสูตรที่หนึ่งนะครับแล้วก็หลักร้อยในสูตรที่สองเด่น สองตัวนะครับแล้วก็เด่นสามตัวนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ